ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันได้จนใจนั้นแทบจะขาดค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม ขับรถสองแถวส่งให้แอวเรียน แอวก็มันเพียร ขยันไปเรียนรอบค่ำทุกเย็นถึงวินรับส่งยุพินถึงบ้านประจำรักกันไม่เคยเกินกล้ำสำเร็จจากรามระวัง แต่งกัน พอขึ้นปีสี่ คนดีย้ายมาเปลี่ยนแปลงแอวไปนั่งรถมาสแตง ติดแอร์สีแดงรับส่งทุกวัน เป็นลูกเศรษฐี ห้อยกระบี่ในร้อยสามพราน แฟนใหม่แอวมีหลักฐานสองแถวโดยสารแอวเลยไม่มอง ขับรถสองแถวขาดแอวนั่งเคียง เหลือไว้แต่เพียง เบาะเปล่าที่ไร้เจ้าของ สองแถวมันจน หน้ามนแอวเลยไม่มอง ขับรถหัวใจลอยร่อง ต้องล็อกประตู เข้าอู่ ร้องไห้ ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันได้จนใจนั้นแทบจะขาดค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม ขับรถสองแถวส่งให้แอวเรียน แอวก็มันเพียร ขยันไปเรียนรอบค่ำทุกเย็นถึงวินรับส่งยุพินถึงบ้านประจำรักกันไม่เคยเกินกล้ำสำเร็จจากรามระวัง แต่งกัน พอขึ้นปีสี่ คนดีย้ายมาเปลี่ยนแปลงแอวไปนั่งรถมาสแตง ติดแอร์สีแดงรับส่งทุกวัน เป็นลูกเศรษฐี ห้อยกระบี่ในร้อยสามพราน แฟนใหม่แอวมีหลักฐานสองแถวโดยสารแอวเลยไม่มอง ขับรถสองแถวขาดแอวนั่งเคียง เหลือไว้แต่เพียง เบาะเปล่าที่ไร้เจ้าของ สองแถวมันจน หน้ามนแอวเลยไม่มอง ขับรถหัวใจลอยร่อง ต้องร้องประตู เข้าอู่ ร้องไห้ ช่วงนั้นเมื่อ ประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นรู้สึกเพลงนี้นะครับ ชื่อเพลงส่งแอวเรียนรามนะครับ ผู้ขับร้องก็คือสอนเทพสอนทองนะครับก็ประมาณนะครับ เสียงก็จะคล้ายๆอะไรนะครับ ขับรถสองแถวสองแถวเรียนรามประมาณนี้นะครับ แต่เราไปไม่ได้ <laughs> เราก็ใช้เสียงเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เจริญรุ่งเรืองทุกท่าน สวัสดีครับ